นี่คือเทคนิคของโคบานนะครับ เนี่ย เพราะว่าบ้านของโคบานนะครับ ก็จะติดกับถนน ก็จะมีรถมีเสียงตลอด แต่ก่อนพี่สายฝนเนี่ยเห็นถุงพลาสติก หรือเห็นเสียงรถนี่เขาจะวิ่ง นะครับ เขากลัวเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเห็นรถวิ่งผ่านแบบนี้เนี่ยเขาจะกลัวครับ หรือเห็นแสงไฟเขาจะกลัวเลย ตอนนี้พี่สายฝนเริ่มปรับสภาพนะครับ แล้วก็ เริ่มคุ้นเคยคุ้นชินเนี่ยโคบานก็จะใช้เทคนิค โคบานนะครับกำลังวอร์มม้านะฮะ การวอร์มที่ดีต้องบอกว่าประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าม้ากำลังเขาเยอะครับท่านผู้ชม โคบาน ใช้เทคนิคการตีวงทิพย์ ที่ถือถุงปุ๋ยนะครับ เปรียบเสมือนถุงพลาสติก เพราะว่าม้าเนี่ยเขาจะกลัวนะฮะ กลัวถุงพลาสติกมากๆเลย นะครับ อันนั้นก็คือโคบานเนี่ยก็เลยมี ถุงปุ๋ย นะครับให้พี่สายฝนเนี่ยมีความเคยชินแล้วก็ไม่ ตื่น ไม่ตกใจกลัวนะครับ อันนี้โคบานนะฮะ กับพี่สายฝนเนี่ยก็จะ วิ่งท่าเหมือนกันนะครับ น่ารักมากๆ เป็นการตีวงนะฮะ แล้วก็หลังจากตีวงเสร็จประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยโคบานก็จะทำการ ขึ้นหลังม้า โดยการร้องเพลงที่โคบานแต่งนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามนะฮะที่ช่องโคบานเมืองร้อยเกิน Official ตอนนี้สันติ Official ก็จะ แอบเก็บเรื่องราวข้างรั้วนะครับ นี่ เมื่อกี้ โคบานนะครับ หมุนตัวแล้วก็พูดคำว่า โว้ stop เป็นการบอกม้าว่าอ้าหยุด แล้วก็โฟกัสสนใจมาที่ ผู้ฝึก นะครับ นี่โคบานก็จะใช้ถุงปุ๋ยอ่า แล้วก็แส้ก็จะทำการเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ เพื่อให้ม้าเขามีความคุ้นเคย ไม่ตกใจ ไม่กลัวเสียง และไม่กลัวถุงพลาสติกนะครับ เราทำบ่อยๆนะครับ จากที่เขากลัว เดี๋ยวเขาก็จะหายครับ พี่สายฝนต้องบอกว่าตอนนี้อายุเขาประมาณสี่ปีกว่าๆครับ ถือว่าเป็นม้าอายุยังไม่เยอะ แล้วก็ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม โคบานสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะเนี่ยไปยืนกับพี่สายฝนต้องบอกว่าตัวเท่ากันเลย นี่คือเทคนิคของโคบานนะครับ เนี่ย เพราะว่าบ้านของโคบานนะครับ ก็จะติดกับถนน ก็จะมีรถมีเสียงตลอด แต่ก่อนพี่สายฝนเนี่ยเห็นถุงพลาสติก หรือเห็นเสียงรถนี่เขาจะวิ่ง นะครับเขากลัวเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเห็นรถวิ่งผ่านแบบนี้เนี่ยเขาจะกลัวครับหรือเห็นแสงไฟเขาจะกลัวเลย ตอนนี้พี่สายฝนเริ่มปรับสภาพนะครับแล้วก็เริ่มคุ้นเคยคุ้นชินเนี่ยโคบานก็จะใช้เทคนิควันนี้แต่งตัวหล่อมากๆครับ <coughs> เป็นรองเท้าบูทซึ่งเป็นรองเท้าลำรอง แล้วก็หมวกคาวบอยเสื้อสีขาวเข็มขัดคาวบอยนะครับเต็มยศ ผมลองตีวงตีวงทิปพี่สายฝนนะฮะสองนาทีท่านผู้ชม <laughs> เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยหอบเลยเพราะว่าเรายังอาจจะยังไม่รู้เทคนิค นะครับ โคบานกำลังใช้ เทคนิคนะครับผมนี่ โคบานกำลังสั่งให้พี่ฝนนิ่งนะครับ ม้าเนี่ยต้องบอกว่าสายตาเขานี่มองได้ไกลมากๆแม้กระทั่งเขายืนหันหลังหันข้างให้เรานะครับเขามองเรานะครับเขามองเราตลอด
ซ้ายซ้ายซ้าย
กำลังเขาเยอะครับ อ่าอีกประมาณสองปีเนี่ยพี่ฝนน่าจะตัวโตกว่านี้ครับ ต้องบอกว่าพี่ฝนเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับดูกล้ามเนื้ออ่าดูร่องตูดดูสัดส่วนต่างๆนะครับ ถือว่าเนื้อเต็มมากๆครับท่านผู้ชม แล้วขนพี่ฝนนี่สวยมากๆเลย วันแรกๆที่เอาพี่ฝนมาฝึกนะครับต้องบอกว่าโอ้โห แบบขึ้นนั่งก็ไม่ได้ครับ เขาแบบ จะเอาให้เราตกให้ได้เขามีความซนมากๆโคบานใช้เวลา โคบานใช้ระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆนะครับ อยู่กับเขา คุ้นเคยกับเขาฝึกเขา นะครับคนกับม้าก็เลยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย โคบากำลังจะให้วิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับเมื่อกี้จากซ้ายอันนี้จากฝั่งขวานะฮะเป็นการวิ่งทิพย์ต้องบอกว่านี่คือเทคนิคชั้นสูงนะครับ อ่า เห็นไหม โคบานกำลังฝึกทักษะอ่า โอ้มา อันนี้เขาเรียกว่าทำท่าอะไรครับ ฝึกเขาป่ะเนี่ย โอ้ มันเขาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา โอ้พี่สายฝนนี่ฉลาดมากๆ นี่โรสต็อก เป็นการเรียกพี่ฝนนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ในท่าไหนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ โคบานก็จะยืนเผชิญเผชิญหน้ากับเขา อ่าส่งสายตาไปหาเขาแล้วก็ทำมือสองนิ้ว อ่าเรียกเขาผิวปากวิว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 นะครับเนี่ยผิวปาก ผิวปากเรียกเขา สุดยอดครับ นี่คือเทคนิค อ่า แม้กระทั่งเขาหันข้างให้เราท่านผู้ชม พี่ฝนเนี่ย เขาก็จะมองเห็นเราเนี่ย เขามองเห็นเรา เพราะเขาจะสนใจเรานะครับ ตั้งแต่สรีระ อ่า ร่างกายของเราทุกสิ่งทุกอย่างครับ เขาจะจดจำ อันนั้นก็คือเราจะฝึกให้เขาจำ จำ อ่า ในเรื่องของภาษากาย การสื่อสารกับเขา ถ้าเขาจำแม่นเสร็จปุ๊บ เราฝึกง่าย แล้วคนที่เป็นคนชอบม้า คนมือใหม่เนี่ย ก็ ก็จะสามารถมาฝึกพี่ฝน มาเรียนรู้จากพี่ฝนได้นะครับ โคบานต้องถือถุงปุ๋ยตลอดนะฮะ เพราะปกติได้ยินเสียงแบบนี้เนี่ย ม้าเขาจะวิ่งเขาจะตกใจเลยฮะ ถือว่าสุดยอดเนี่ย ถือว่า อ่า เขาไม่กลัวแล้ว หายกลัวแล้ว สุดยอดครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวโคบานนะครับ นี่ ปกติเนี่ย เท่าที่ผมเคยเห็น ผมจะเห็นม้าจะวิ่ง ถ้าไปซ้ายก็ซ้าย ขวาก็ขวา แต่โคบานนะครับ สามารถฝึกให้เขาวิ่งซ้ายได้ขวาได้นะครับ สุดยอดนะครับ เนี่ย อู้ เปลี่ยนทิศทางท่านผู้ชม สุดยอดมากๆครับ โอ้โห แล้วเขาวิ่งเร็วมากๆเลยเนาะ วิ่งเร็วมากเลย สุดยอดครับ พี่ฝนน่ารักมากๆเลย ไปพี่ฝน วอร์มให้เหนื่อย สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ เอาให้เหนื่อยนะครับ เพราะว่าวอร์มให้เหนื่อยได้ที่ เดี๋ยวโคบานก็จะขึ้นบนหลังม้า อ่า ขึ้นบนหลังม้า แล้วก็เห็นโคบานบอกว่าจะร้องเพลง อ่า ที่โคบานแต่งเพลงนะครับ จะร้องเพลงบนหลังม้าท่านผู้ชมต้องบอกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามารอดูรอชมกัน โอ้โห พี่ฝนทำไมสับขาเร็วแท้
รถผ่านครับ
ตอนนี้ก็เกือบสิบนาทีแล้วครับ น่าจะอีกสักหน่อยนะฮะ
โดยเฉลี่ยประมาณสิบห้านาทีนะครับ
สิบห้านาทีโดยประมาณ โอ้ สุดยอดครับ ผมเห็นโคบานฝึกนะครับ ตอนที่โคบานไปทำงานผมก็ลองแอบเข้าไปตีวงทิพย์ <laughs> สองนาทีท่านผู้ชมต้องบอกว่าเหนื่อยครับ อาจจะ อ่า อาจจะหมุนตัวตามเขาเยอะเกินไป โอ้โห กลับทิศทางไหม สุดยอดครับ โคบานแค่สลับ สลับจังหวะนิดหน่อยนะครับ สุดยอดท่านผู้ชม นี่คือการตีวงทิพย์นะครับ โอ้ย เท่มากครับ เนี่ย การเรียกเขา ผิวปาก อ่า stop แล้วก็ลูบเขา เอาแส้นะครับ อ่า สะกิดไปที่เขา เป็นการให้รางวัล เป็นการให้รางวัลเขาครับ
อ่าดี
สุดยอดมากครับพี่ฝน โคบานก็จะทำการใช้แส้สะกิดเขา สะกิดเขาให้เขาไม่ไม่ตื่นตระหนกตกใจไม่กลัวม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับมันอยู่ที่การฝึกของเรานะครับ บางทีเขาอาจจะดื้อหน่อยถ้าเราใจดีกับเขาเกินไปนะครับทำให้ ทำให้เขากลัวเรา นะครับ เราก็จะสามารถสั่งเขาได้แต่ถ้าเกิดเรา สนิทกับเขามากเกินไปให้เรากลัวเขา เขาก็จะทำให้เรากลัวตลอดนะครับ โคบานน่าจะอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ น่าจะวอร์มอีกสักรอบหนึ่งอ่าน่าจะครบสิบห้านาทีพอดี เราเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเขาเหนื่อยดูจมูกป่ะ
ดูหลายๆส่วนครับ
ดูหลายๆส่วนดูเหงื่อ
จมูกครับจมูกแล้วก็
ดูจมูกนะครับ
การมีสมาธิของเขาครับสำคัญคือม้าต้องมีสมาธินะครับก่อนที่เราจะขึ้นหลังนะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีสมาธิมันไม่ได้นะครับ
สำคัญนะครับเมื่อกี้โคบานบอกว่านะ อ่าโคบานบอกว่าม้าเนี่ยต้องมีสมาธิ เพราะว่าถ้าม้าเขามีสมาธิแล้วการที่เราขึ้นเราก็จะขึ้นได้สบายนะครับแล้วก็มีความปลอดภัย สุดยอดมากๆครับนี่โคบานหมุนตัว หมุนตัวผิวปากพอเขามาใกล้โคบานจะพูดว่า stop wo stop ครับโอ้สุดยอดครับเนี่ยลูบเขาตบเขาเป็นการให้รางวัล อ่าเป็นการให้รางวัล สุดยอดครับ เนี่ยโคบานก็ น่าจะได้ที่แล้วครับ น่าจะได้ที่ในการฝึกละสิบห้านาที แล้วต่อไปโคบานก็จะเตรียมขึ้นหลังม้านะครับที่จะทำ อี พี ต่อไปร้องเพลงโคบานบนหลังม้า รอติดตามที่ช่องโคบานเมืองร้อยเกิน Official ครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับท่านผู้ชม